ยักษ์เขียวลูกรักสู้จัดประหลาดบอ อุ้ยสาวถ้ำไม่มาว่ะ สาวถ้ำไม่เอาเรื่องว่ะ จากตามรีบตามนะอยากตามรีบตามนะช่วงนี้สาวถ้ำไม่เอาเรื่อง โคตรเอา นั่นแหละนั่นแหละอีกตัวเดียว scatter กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะคะเจอกันอีกแล้วกับช่องเหมยลี่สล็อตนะจ๊ะวันนี้เหมยลี่ก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมสาวถ้ำ พี จี หรือว่ารู้จักกันในชื่อขุมทรัพย์แห่งแอสแท็กนะจ๊ะทุกคนนะเกมนี้โคตรจะตำนานเลยตำนานโคตรตำนานโคตรของโคตรของโคตรตำนานอ่ะใครที่เป็นสาวก พี จี ไม่รู้จักเกมสาวถ้ำนี่ไม่ใช่ละทุกคนต้องเคยเล่นต้องเคยผ่านตาถูกไหมเกมนี้นะคะอยู่ในหน้าฮอตเลยนะหาง่ายมากๆเลยนะเกมเก่าแต่ว่าเป็นแบบเป็นเกมที่ฮิตตลอดกาลจริงๆนะคะทุกคนนะโอเควันนี้นะคะพกทุนมาแปดร้อยบาทนะคะขออนุญาตเล่นที่เบทสิบบาทเลยแล้วกันนะโอเคดูซิว่าเราจะปั่นกันได้สักเท่าไหร่นะคะปั่นหรือปั้นเนี่ยเออปั่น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 นี่แหละเอาสักอย่างหนึ่งนะ turbo auto ห้าสิบไปเลยนะคะพี่น้อง โอ้โห แน่ อุ้ยฮะฮะฮะ เดี๋ยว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 เข้าแบบผีเผลอเข้าแบบผีเผลอโอ้โหแบบงงมากแม่เข้าแบบอะไรก่อนเฮ้ยแตกด้วยนะอะยังไงยังไง สวยดิสวยดิโอ้โหเจอตัวแพงไปสวยดิเอมาขอเถอะขอเอแถวเดียวเอแถวแรกขอร้อง เกือบดีเกือบดีนะเกือบดีนะ ไปต่อ โอเค เจจ๋าเจเลอร์เจเลอร์แถวเดียว what what ไปยาวไปอีกหกครั้งนะคะไม่เป็นไรนะต้องใจร่มๆนะคะใจร่มๆ ใจเย็นๆยักษ์ม่วง ยักษ์ม่วงไม่มาอีกแล้วขออะไรไม่เคยได้เลย สาวถ้ำขออะไรไม่เคยได้เลยจะเกลือเหรอ สวยอืเจอไปคูณสิบหกด้วยอ่ะทีนี้ อุ้ยเสียดายเจนะถ้าเจแตกก็คือได้วายด้วยอ่ะ ตัวที่แพงที่สุดนะคะคือตัวอี ยักษ์ส้มนี่นะทุกคนนะไอตัวยักษ์ส้มนี่นะ แต่ก็ค่อนข้างแตกยากนิดนึง <laughs> มันแพงอะเนาะ สาวถ้ำพีจีนะคะเกมนี้นะคะตำนานโคตรโคตรใครมีสูตรเด็ดเทคนิคลับนะคะสามารถบอกกันได้เลยนะจะมาลองเล่นให้นะครับ นะครับแตกไปอีกเลยครับ อืมแตกน้อยแต่แตกนะแตกน้อยแต่แตกนะ จบไปที่คูณห้า อีกสักนิด อีกสักหน่อย อีกสักนิด อีกสักหน่อย โอ้ ดูซิว่า free game จะมาให้เราอีกหรือเปล่านะคะ สวย สวยวายมาด้วยอะเคมา เคมา เอาไม่มา เคมา เคมาจริงๆนะคะ เครวย เครวย บอกเหรอ มันปังนะพี่น้องนะ เจมา เจเลอร์สวย เจอไปเลยห้าเออสี่แถวนะ เคได้ไปต่อ ยักษ์เขียวลูกรักสู้จัดไปละต่อ อุ้ยสาวถ้ำแม่งมาว่ะ สาวถ้ำแม่งเอาเรื่องว่ะ จากตามรีบตามนะอยากตามรีบตามนะช่วงนี้สาวถ้ำแม่งเอาเรื่อง โคตรเอา นั่นแหละนั่นแหละอีกตัวเดียว scatter scatter ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะอุ้ยอุ้ยวายสีเหมือน scatter อีกตกใจหมดนะ โอ้โห เลิศค่ะมาแล้วค่ะพี่น้องมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ scatter นะคะมาแล้วค่ะ อืม เลิศดอกแรกมาไม่ว่าก็เป็นอะไรที่ดี เป็นสัญญาณที่ดีนะ เหมยลี่สล็อตนะจ๊ะทุกคนนะใครที่อยากให้เหมยลี่ลองเล่นเกมไหนนะสามารถลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะเดี๋ยวเหมยลี่จะมาจัดให้นะจ๊ะ ฝากช่องน้องใหม่ล่าสุดด้วยเด้อทุกคนเด้อกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกันด้วยนะครับผม ถือว่ากราบขอร้องรอยเบญจางคประดิษฐ์นะจ๊ะ โอเค เราสิบเก้าบาท แรงนะ เข้าแต่ไม่แจก แบบอารมณ์แบบเอ้ยกูเข้าแล้วเว้ยแต่กูไม่แจกเฉยๆให้มึงตื่นเต้นเฉยๆอะไรเงี้ย เพื่อ เพื่ออะไรนี่ อีกยี่สิบสองครั้งสุดท้ายนะจ๊ะ ก่อนจะจากลากันไปนะจ๊ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กระทืบแชร์กันด้วยนะคะ ตัว กดแชร์กระทืบไลค์กันไปเลยทีเดียวแตกอีกหนึ่ง ยักษ์เขียวมาเปล่าไม่มา เฮ้ย ก็สวยอยู่นะ ก็ถือว่าโอเคนะ อืม เธอมาได้ทันเวลาพอดี ยังกับรู้ใจ เออ วายแม่งมาเฉยเมื่อกี้ ปัง ยาเขียว เลิศ อุ้ย เจอีกแถวเดียวเอง เกมสุดยอดตำนานนะคะ ใครก็เอาเกมไม่ลงจริงๆนะคะ เกมสาวถ้ำเนี่ย ไม่มีใครเอาลงจริงๆนะ เฮ้ยจบกันไปแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่นะ เออ ใครมีเยอะเล่นเยอะมีน้อยเล่นน้อยนะจ๊ะทุกคนนะ ฝากไปอุทาหรณ์นะคะ บอกเลยนะใจเย็นๆนะจ๊ะในการเล่นเนาะอย่าวู่วามนะจ๊ะเหมยลี่เตือนแล้วเนอะโอเคจะเลยต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ ไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ อย่าให้เหมยลี่ต้องโกรธนะทุกคน บาย